สวัสดีครับ พบกับรถมือสองของ Master นะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำรถเข้ามาอีกหนึ่งคันครับ เป็น เอส ยู วี นะครับ ก็จะเป็นรุ่น MITSUBISHI XPENDER นะครับ หนึ่งจุดห้า GT นะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ เลขไมล์อยู่ช่วงประมาณ แปดหมื่น นะครับ คันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะพาชมเลยนะครับ ก็สเต็ปของตัว XPENDER เนี่ยก็มันก็จะเป็นรถเจ็ดที่นั่งนะครับ เป็นสไตล์แวนนะครับ ก็เดี๋ยวจะพาชมรอบคันก่อนนะครับ ตัวยางนะครับก็จะเป็นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ ไฟหน้านะครับก็จะอยู่ตรงด้านล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็จะด้านบนเนี่ยก็จะเป็นตัวตัวนี้นะครับ ก็จะเป็น Daylight นะครับ ส่องสว่างทั้งกลางวันและกลางคืนนะครับ ไฟเลี้ยวนะครับจะอยู่ที่กระจกมองข้างนะครับ กุญแจจะเป็นคีย์เลสนะครับ เปิดได้ทั้งประตูหน้าและประตูด้านซ้ายนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ก็จะ เป็นโลโก้ของ MITSUBISHI XPENDER นะครับ รุ่นนี้ก็จะเป็นรุ่นยอดนิยมอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับเครื่องยนต์ พันห้าร้อย นะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปดูด้าน ฝาท้ายครับ ฝาท้ายนี่ก็จะมีในเรื่องของปัดน้ำฝนด้านหลังนะครับ แล้วก็ จะมีตัวกล้องมองท้ายนะครับ เป็นรถอเนกประสงค์เจ็ดที่นั่งนะครับ ตัวนี้นะครับก็ตัวเบาะเนี่ยสามารถพับได้นะครับ ตัวแอร์ก็จะมีสองตอนนะครับ มีด้านหน้าและด้านท้ายนะครับ นะครับ สามารถพับเบาะได้นะครับ ตรงนี้ นะแล้วก็สามารถพับลงไปได้ หรือจะนั่งแบบเอนลงมาก็ได้นะครับ สามารถนั่งได้สบายนะครับ มาดูในเรื่องของตัวบอดี้รถนะครับ ก็ด้านท้ายนะครับ ก็จะเป็นบอดี้เดิมๆนะครับ ตัวหัวน็อตนะครับ เดิมทั้งหมดเลยนะครับลายน้ำรอยเข็มนี่นะฮะ สำหรับปี สองพันสิบเก้า นะครับ ก็น่าใช้นะครับ เป็น เป็นรุ่นยอดนิยมอีกหนึ่งคันนะครับสำหรับ MITSUBISHI XPENDER นะครับ ดูด้านไฟท้ายนะครับ ไฟท้ายก็จะเป็น แอล อี ดี นะครับ นะครับส่องสว่างจะเห็นชัดเจนมากนะครับ ตอนนี้รถ ส่วนใหญ่ของ บ้านเราก็จะเป็น แอล อี ดี ทั้งหมดแล้วนะครับ ไฟท้ายเพราะว่ามันเห็นได้ชัดเจนดีนะครับ มาดูห้องผู้โดยสารด้าน ตอนหลังกันก่อนนะครับ นี่นะฮะก็จะ เบาะด้านหลังนี่ก็จะมีนั่งได้ห้าที่นั่งนะครับก็กว้างนะครับ สามารถพับเบาะได้นะครับ เพียงแค่มือเดียวนะครับ ก็ พับได้เลยนะครับ นะก็ความกว้างใช้ได้เลยนะครับ นี่นะกว้าง แอร์นะครับ ก็ตอนหลังสามารถปรับ ช่องลมความเย็นได้นะครับ สามารถปรับได้เลยนะครับ โอเค ไปดูด้านหน้ากันครับ มาดูในส่วนของด้านหน้านะครับ แผงคอนโซลนะด้านข้างนะครับ ก็จะมีลาย Kevlar สีเงินนะครับ ตัดตัวนี้นะครับ เพื่อความสปอร์ตนะครับ ตัวเบาะนะครับ ก็จะเป็นเบาะหนังนะครับ ฟังก์ชันตัวรถนะครับ ก็จะมีระบบ Push Start นะครับ ตัวนี้ก็ระบบป้องกันล้อลื่นไถลนะครับ อ่าพวงมาลัยนะครับ เป็น สาม ก้านนะครับ หุ้มหนังนะครับ ตัวนี้ก็จะมี Cruise Control นะครับ แล้วก็จะเป็นระบบ multifunction นะครับ ควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยนะครับ เบรกมืออยู่ด้านตรงกลางนะครับ เกียร์จะเป็น ซี วี ที นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็นในเรื่องของอ่าช่อง service นะครับ ผมลองเปิดนี่ครับโลโก้ XPENDER จะขึ้นมาเลยนะครับ ก็เป็นรุ่นรถยนต์อีกหนึ่งรุ่นนะครับที่น่าใช้นะครับ โอเค เดี๋ยวผมพาไปชมด้านห้องเครื่องอีกตอนจบครับผม มาดูในส่วนของห้องเครื่องยนต์นะครับสำหรับเครื่องยนต์ MITSUBISHI XPENDER นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งจุดห้า นะครับ เป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย นะครับ การ service แล้วก็การ maintenance ก็จะถูกนะครับ ราคาไม่แพงนะครับ เหมาะในการใช้นะครับ กับรถเป็น เอส ยู วี บ้านๆนะครับ ใช้ได้รถในครอบครัวได้เลยนะครับ ก็มาดูในเรื่องของ body รถนิดนึงนะครับ ก็เป็น body เดิมๆนะครับ ฝากระโปรงหน้าก็ไม่มีอุบัติเหตุอะไรนะครับ เป็นฝาชิ้นเดิมทั้งหมดเลยนะครับ ด้านข้างนะครับ body ด้านข้างก็จะทั้งเดิมทั้งหมดนะครับ ตัวรอยน็อตก็ยังมีการแต้มจุดของสีอยู่นะครับ นี่นะฮะเดิมนะครับ ตัวนี้เราก็ผ่านการตรวจสอบ สองร้อยสิบ รายการมาให้เรียบร้อยแล้วนะครับ พร้อมใช้งานนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจสำหรับ MITSUBISHI XPENDER หนึ่งจุดห้า GT นะครับ ก็โทรสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับ ถ้าสนใจรถรุ่นไหนก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้นะครับ ตอนนี้นะครับก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอบคุณครับ